จัดอันดับ 8 สุดยอดการต่อสู้ของพลเรือเอกที่โดดเด่นที่สุดในวันพีซพลเรือเอกถือว่าเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งอย่างมาก และเป็นทรัพยากรทางการทหารที่แข็งแกร่งที่สุดของรัฐบาลโลกในวันพีซนะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งพอที่จะต่อกรกับสี่จักรพรรดิได้ แน่นอนว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้เห็นความแข็งแกร่งของพลเรือเอกหลายต่อหลายครั้ง พวกเขาเนี่ยมีส่วนร่วมในการต่อสู้ที่สำคัญในหลายๆเหตุการณ์ เรามาดูกันเลยนะครับว่ามีเหตุการณ์ไหนบ้างจาก 8 อันดับ อันดับที่ 8 นะครับ Aramaki สู้กับเก้าปอกดาบแดง นี่เป็นหนึ่งในการต่อสู้ที่พลเรือเอก Aramaki เนี่ยแทรกซึมเข้าไปในวาโนะเพื่อพยายามที่จะเอาหัวของลูฟี่ไปมอบให้กับอาคาอินุนะครับ แต่แน่นอนว่าความพยายามครั้งนี้เนี่ยถูกสกัดกั้นโดยเก้าปอกดาบแดง และพวกเขาก็เข้าร่วมต่อสู้กับ Aramaki อย่างรุนแรง ซึ่งเราก็รู้ดีนะครับว่าความแข็งแกร่งของพลเรือเอกเนี่ยเก้าปอกดาบแดงคงต้านไม่ไหวแน่ ต่อมายามาโตะก็เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยนะครับ มันจึงทำให้การต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกัน และท้ายที่สุดโมโมโนสุเกะก็ตัดสินใจเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้อีกคน กลุ่มนี้น่าจะรับมือกับ Aramaki ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแข็งแกร่งของยามาโตะนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ Aramaki เนี่ยจะชนะได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สุดท้ายแล้วแชงก็ได้มาขวางการต่อสู้ครั้งนี้ และการต่อสู้ครั้งนี้ก็ได้จบลง ต่อมานะครับอันดับที่ 7 คุซัน สู้กับโจส ในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่สงครามมารินฟอร์ดนะครับ และที่นี่เราก็จะเห็นโจรสลัดในกลุ่มหนวดขาว ต่อสู้กับพลเรือเอกหลายต่อหลายคู่เลยล่ะ และฉากหนึ่งในนั้นที่น่าสนใจก็คือพลเรือเอกอาโอคิจิต่อสู้กับโจส ซึ่งเป็นแม่ทัพหน่วยที่ 3 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับ การต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยอาจจะแสดงให้เราเห็นแวบๆแค่นั้นเองนะครับ แต่ที่แท้จริงแล้วระยะเวลาการต่อสู้เนี่ยก็นานพอสมควร แถมพลเรือเอกอาโอคิจิยังได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของโจสอีกด้วย ไดมอนด์โจสเนี่ยเป็นผู้ที่มีผลปีศาจสายพารามิเซียพิเศษนะครับ ก็คือผลไม้ที่หายากในสายพารามิเซียนั่นเอง ผลปีศาจที่เขากินเข้าไปก็คือผลคิระคิระเป็นผลที่สามารถทำให้ร่างกายเขาเปลี่ยนเป็นเพชรได้ เขาเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับที่โดดเด่นมากด้วยร่างกายที่ใหญ่โต เขามีกล้ามแขนที่ใหญ่กว่าคนทั่วไปมาก จนถูกข้อคไดเรียกว่าเจ้ายักษ์ มีผิวสีดำตลอดทั้งตัว สวมเกราะหนาที่หัวไหล่ และยังไว้ทรงผมสไตล์นรกโบราณของชนเผ่ามายา เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะครับ แต่เมื่อถึงเวลาการต่อสู้เนี่ยจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับศัตรูเด็ดขาด ถึงแม้ว่าร่างกายเขาจะใหญ่โต แต่เขาก็มีความเร็วสูงนะครับ พลังผลปีศาจคิระคิระของเขาเนี่ยมีความสามารถสูงในด้านการป้องกัน และแข็งแกร่งที่สุดในโลก ฟังไม่ผิดนะครับ ผลคิระคิระของเขาเนี่ยเป็นผลที่ป้องกันแข็งแกร่งที่สุดในโลก แม้แต่เพลงดาบของมีฮอคที่เรียกว่าเป็นนักดาบอันดับหนึ่งยังไม่สามารถทำลายเขาได้ และพลังในด้านการโจมตีของเขาเนี่ยก็รุนแรงด้วยเช่นกันนะครับ ในชื่อท่า Brilliant Punch เป็นการเปลี่ยนหมัดให้กลายเป็นเพชรแล้วก็ชกออกไป ซึ่งท่านี้เนี่ยใช้ครั้งแรกในการโจมตีคอกโคได แม้ว่าร่างกายของคอคอไดเนี่ยจะเป็นทรายนะครับแต่ด้วยความรุนแรงของหมัดที่เคลือบฮาคิด้วยจึงทำให้คอคอไดบาดเจ็บกระอักเลือดเลย ถึงแม้เขาจะมีความแข็งแกร่งมากขนาดนี้นะครับแต่ในการต่อสู้กับคุซันเนี่ยในท้ายที่สุดเขาก็ถูกรบกวนจากสุขภาพที่ย่ำแย่ของหนวดขาวอาโอคิจิก็เลยใช้ช่องเปิดนี้เพื่อโค่นล้มเขาในการต่อสู้และชนะการต่อสู้ครั้งนี้ไปได้ และต่อมานะครับคู่ที่ 6 ฟูจิโทระปะทะกับซาโบะ ในภาคเดรสโรซาเนี่ยฟูจิโทระได้รับการแนะนำให้พวกเรารู้จักว่าเป็นหนึ่งในพลเรือเอกคนใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งมาใหม่ๆในตอนนั้นเขาได้แสดงพลังอันน่าทึ่งของผลปีศาจของเขาให้เห็นในตอนท้ายๆของภาคนี้นะครับและยังมีฉากที่เขาใช้ความสามารถของเขาต่อสู้กับซาโบะด้วย ในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยซาโบะก็เพิ่งกินผลเมล่าเมล่าไปด้วยนะครับและก็ใช้พลังของผลปีศาจที่เพิ่งได้มาสู้กับฟูจิโทระได้อย่างสูสีเลยทีเดียว การต่อสู้ในครั้งนี้ก็ใช้เวลาไม่นานและยังไม่สามารถรู้ผลได้นะครับแน่นอนว่าฟูจิโทระไม่ได้ทุ่มสุดตัวและซาโบะก็เช่นกันมันเป็นการต่อสู้ที่ทั้งสองคนเนี่ยต่อสู้เพื่อขัดขวางอีกฝ่ายเฉยๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นหนึ่งในฉากต่อสู้ที่น่าสนใจนะครับแต่ไม่มีผู้ชนะที่แท้จริงเกิดขึ้น เรามาลองวิเคราะห์กันดูนะครับว่าความร้ายกาจของฟูจิโทระกับซาโบะเนี่ยถ้าสู้กันจริงๆแล้วใครจะเป็นผู้ชนะ พลังของฟูจิโทระเนี่ยเป็นพลังที่สามารถควบคุมสิ่งของสิ่งมีชีวิตให้ล่องลอยได้ตามใจนึกคิดเป็นพลังแรงโน้มถ่วงนะครับที่จัดว่าเป็นหนึ่งในพลังที่ร้ายกาจที่สุดชนิดหนึ่งมีขอบเขตของพลังที่กว้างไกลและพลังทำลายล้างมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อทุกครั้งที่ใช้พลังนี้เนี่ยผู้ครอบครองจำเป็นที่จะต้องวาดวงแหวนพลังเพื่อใช้จำกัดขอบเขตกระแสแรงดึงดูดให้แคบที่สุดเพื่อที่จะใช้ยิงไปยังเป้าหมายที่อยู่ในระยะไกลหรือหากเป็นการใช้พลังนี้ในระยะใกล้พลังนี้จะกระจายโดยรอบทำให้รอบตัวเนี่ยเป็นเขตภาวะแรงดึงดูดทันที จุดอ่อนของพลังนี้ก็คือพลังนี้เนี่ยเป็นสายพลังที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อใช้มือทั้งสองข้างนะครับซึ่งถ้าหากมือบาดเจ็บหรือมือขาดไปเนี่ยพลังก็จะไม่สามารถแสดงออกมาได้ ส่วนทางด้านซาโบะนะครับผลปีศาจของเขาเนี่ยก็คือสายโรเกียเป็นผลเมระเมระเป็นผลเปลวไฟนะครับมีความสามารถในทางด้านร่างกายที่เปลี่ยนเป็นไฟได้และสามารถเผาผลาญศัตรูให้มอดไหม้ได้ภายในพริบตาซาโบะถือว่ามีฝีมือที่อยู่ในขั้นระดับสูงมากถึงแม้จะเพิ่งกินผลเมระเมระไปแต่ก็สามารถใช้พลังเปลวเพลิงนั้นได้อย่างชำนาญได้อย่างรวดเร็ว และยังมีท่าการโจมตีรุนแรงสูงอย่างเช่นกรงเล็บมังกร โดยการใช้นิ้วชี้มาประกบกับนิ้วกลางและนิ้วนางมาประกบกับนิ้วก้อยหลังจากนั้นก็จะเสริมฮาคิเกราะเข้าไปเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของนิ้วมือซึ่งท่านี้เนี่ยซาโบะสามารถใช้มันบีบกระบอกปืนใหญ่ให้แตกภายในพริบตาได้เลยล่ะหรือใช้ท่านี้เป็นการตั้งรับการโจมตีของศัตรูก็ยังได้นะครับเป็นท่าสารพัดประโยชน์นะครับใช้ทั้งรุกและทั้งรับก็ยังได้และยังมีท่ารุนแรงอย่างหมัดลมหายใจมังกรเป็นท่าที่ซาโบะจะทำมือทั้งสองข้างเหมือนกับกรงเล็บมังกรและจากนั้นก็ใช้มือทั้งสองข้างอัดเจาะลงไปที่พื้นแล้วส่งคลื่นพลังลงไปส่งผลให้พื้นดินหรือพื้นปูนในรัศมี 20-30 เมตรเนี่ยเกิดรอยร้าวแล้วก็แตกออกไปทันทีซึ่งท่านี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ต่อยศัตรูได้ด้วยนะครับ และยังมีท่าหมัดเพลิงที่คล้ายๆกับท่าของเอสเป็นการเปลี่ยนสภาพมือให้กลายเป็นไฟแล้วก็เสริมฮาคิเกราะเข้าไป หลังจากนั้นก็ต่อยหมัดออกไป ก็เกิดเปลวไฟตามทิศทางที่เราต่อยหมัดออกไป ส่งผลให้สิ่งที่ถูกต่อยนั้นถูกความร้อนของไฟเผาผลาญจนละลายไปเลยล่ะ แต่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แสดงออกมาให้เราเห็นเท่านั้นนะครับ พลังฮาคิเกราะของซาโบเนี่ยถือว่าอยู่ในขั้นที่สูงมากๆ ถ้าจะต่อสู้กับฟูจิโทระให้รู้ผลเลยเนี่ย ทุกคนคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ และคู่ต่อมานะครับ คู่ที่ 5 มาโก้เจอกับคิซารุ คู่นี้ก็เกิดขึ้นที่สงครามมารินฟอร์ดด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยคิซารุก็ได้ลงมือต่อสู้กับหลายคนด้วย และหนึ่งในคู่ต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นที่สุดของเขาก็คือ การต่อสู้กับมาโก้ มาโก้เป็นผู้บัญชาการหน่วยที่1ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับ และยังเป็นลูกเรือที่แข็งแกร่งที่สุดของสี่จักรพรรดิหนวดขาวด้วย มาโก้และคิซารุเนี่ยต่อสู้กันอย่างสูสีกันเป็นสัดส่วนใหญ่ ยังไม่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าใครเหนือกว่าใคร แต่เมื่อทางด้านหนวดขาวแย่ลงนะครับ มาโก้ก็กังวลต่ออาการของพ่อ จึงทำให้คิซารุใช้เวลาที่เขาไม่ทันตั้งตัวนั้น ใส่กุญแจมือหินไคโลให้กับมาโก้โดยพลังแสงของเขาจนได้ หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับคิซารุแล้วนะครับ ที่จะทำร้ายมาโก้ด้วยพลังแสงของเขา เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่สามารถใช้พลังผลปีศาจที่เป็นแสงของเขาเนี่ยทำร้ายมันโก้ได้เลย และสุดท้ายมันโก้ก็ถูกโค่นลงในการต่อสู้ในที่สุด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องดูว่าถ้าไม่มีอาการของหนวดขาวเข้ามารบกวนเนี่ย มันโก้กับคิซารุก็ยังสูสีกันอยู่นะครับ และต่อมาคู่ที่ 4 คุซันเจอกับอาคาอินุ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นพลเรือเอกทั้งคู่นะครับ หลังจากเหตุการณ์ในสงครามมารินฟอร์ด เซนโงคุก็ลาออกจากตำแหน่ง และจึงทำให้พลเรือเอกที่แข็งแกร่งที่สุด2คน ก็คือคุซันกับอาคาอินุต้องต่อสู้กันเพื่อแย่งตำแหน่งนี้ และสถานที่ต่อสู้กันก็คือบนเกาะพังฮาซานะครับ ใช้เวลาในการต่อสู้ 10 วันด้วยกัน นี่เป็นการต่อสู้ที่ถือว่าดุเดือดที่สุดอีกหนึ่งครั้งเลย ซึ่งสามารถเปลี่ยนสภาพอากาศบนเกาะไปอย่างถาวร และการต่อสู้ของทั้งสองคนในครั้งนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้ที่ใส่กันอย่างไม่ยั้งนะครับ ไม่เหมือนคู่ที่ผ่านๆมานะครับ ที่มีการต่อสู้แบบมีคนมาขวางบ้างเอ่ยมีการใส่อย่างไม่เต็มที่บ้างเอ่ยและผลที่ออกมาเนี่ยถือว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งกว่าจริงๆ โดยที่ไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้น หลังจากการต่อสู้ยาวนาน 10 วันนะครับ คนที่ชนะไปก็คืออาคาอินุและได้ตำแหน่งจอมพลไป และต่อมานะครับลำดับที่ 3 คิซารุเจอกับซูเปอร์โนวานี่ก็เป็นการต่อสู้ที่พลเรือเอกได้ออกแรงสู้อีกครั้งนะครับ การต่อสู้ครั้งนี้เกิดขึ้นบนเกาะซัมบอดี้ซึ่งคิซารุถูกส่งออกไปกำจัดลูฟี่ หลังจากเหตุการณ์ที่ลูฟี่ก่อขึ้นกับเผ่ามังกรฟ้า คิซารุได้เผชิญหน้ากับกัปตันซูเปอร์โนวาทั้ง 4 คนพร้อมๆกันนะครับในตอนนั้น และในตอนนั้นก็เป็นช่วงแรกๆที่คิซารุเนี่ยใช้ผลพิกาพิกาให้เห็นด้วยนะครับว่ารุนแรงขนาดไหน และมันก็น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับว่าความแตกต่างของพลเรือเอกกับเหล่าซูเปอร์โนวาเนี่ยมันต่างชั้นกันขนาดไหน และในตอนนั้นเนี่ยกัปตันเหล่าซูเปอร์โนวาไม่สามารถที่จะต่อกรกับคิซารุได้เลย แต่ยังโชคดีนะครับที่ซิลเวอร์เรลลี่ได้มาหยุดคิซารุเอาไว้ ต่อมานะครับอันดับที่ 2 ลูฟี่ปะทะคิสรุ ในส่วนโค้งของเกาะเอเฮนะครับลูฟี่ก็ได้ต่อสู้กับคิสรุซึ่งลูฟี่เนี่ยมีฐานะเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิแล้วในขณะนี้ และจะได้เห็นว่าบททดสอบของพลเรือเอกกับสี่จักรพรรดิเนี่ยมันห่างชั้นกันขนาดไหน คิสรุก็ถือว่าต่อสู้ได้ดีมากนะครับในการต่อสู้ของเขา แต่สุดท้ายเขาก็ถูกลูฟี่ล้มลงด้วยหมัดเคลือบฮาคิในร่างเกียร์ 5 ร่างเกียร์ 5 ของลูฟี่นี้มีความแข็งแกร่งมาก จนคิสรุถูกต่อยและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เป็นเวลาหลายนาทีเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็บ่งบอกถึงความแตกต่างระหว่างพลเรือเอกกับสี่จักรพรรดิได้ และต่อมานะครับลำดับที่ 1 ก็คืออาคาอินุสู้กับหนวดขาว เป็นอีกหนึ่งในการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นที่สุดอีกครั้งนะครับ ที่พลเรือเอกมีส่วนร่วมในวันพีซครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงสงครามมารินฟอร์ด หลังจากการตายของเอสหนวดขาวที่เป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิในตอนนั้น และมีฉายาว่าชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เขาก็โกรธมากๆเลยนะครับหลังจากที่เอสตาย และความโกรธของเขาเนี่ยก็มุ่งตรงไปที่อาคาอินุ แม้ว่าอายุจะมากแล้วนะครับ กับปัญหาสุขภาพที่กำลังย่ำแย่ต้องใส่สายน้ำเกลือตลอด แต่หนวดขาวก็สามารถทำให้อาคาอินุหมดทางสู้โดยสิ้นเชิง ความโกรธของหนวดขาวเนี่ยมันรุนแรงจนอาคาอินุกระดูกหักไปหลายชิ้นเลยทีเดียว แต่คู่ต่อสู้ของหนวดขาวในตอนนั้นเนี่ยมีหลายคนนะครับ มีทั้งหนวดดำแถมยังใช้กำลังกับพลเรือโทไปหลายคนด้วย และก่อนหน้านั้นก็โดนแทงจนทะลุตัวมาอีก จะเป็นเรื่องยากหน่อยนะครับที่จะมีกำลังอย่างเต็มที่ในการต่อสู้ การดวลกับอาคาอินุเนี่ยหนวดขาวอาจจะมีกำลังเหลือแค่4/10ของพละกำลังที่เคยมี ก็คือยังใช้กำลังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาเลยนะครับ และสุดท้ายหนวดขาวก็พ่ายแพ้ต่อสภาพร่างกายของตัวเอง และจบลงด้วยการตายอย่างผู้ยิ่งใหญ่ ที่ตัวเขานั้นไม่ล้มลงไปกับพื้นเลย และสุดท้ายนี้นะครับ ใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการต่อสู้ 8 ครั้งนี้ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยอย่างสนุกสนานใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ และคนที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ